สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพร เราจะมาดูความคืบหน้าของสถานีรถไฟชุมพรกันครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ที่เราแซงมาครับ ตอนนี้ถึงสถานีชุมพรเป็นที่เรียบร้อย ได้กำหนดการออกจากสถานีชุมพรแล้วครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด เสียดายครับ ถ่ายตอนเข้าไม่ทันกำลังรับประทานอาหารมื้อเที่ยงอยู่เลย ผ่านไปต่อหน้าต่อตาเลยครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ถ่ายตอนเข้าไม่ทันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนี่ครับ แก้มือ ไปแล้วครับ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด อัปเกรดเป็นชานชาลาสูง ที่ถ่ายตรงนี้เป็น รางที่หนึ่งและรางที่สอง ตรงนี้ยังไม่มีรางรถไฟเข้ามาครับ จะใช้รางที่สาม สี่ และห้าแทน โดยที่ยืนอยู่ครับ นี่คือรางที่สามครับ รางที่สี่ ด้านในนั้นเป็นรางที่ห้า ด้านในอีกก็เป็น ย่านของโรงรถจักรชุมพร ป้ายเก่ายังไม่รื้อถอนครับ ยังอยู่ที่เดิมตรงสถานีชุมพร เดินมาอีกหน่อยก็จะเป็น โซนพักคอยของผู้โดยสาร ในระหว่างที่รอรถไฟอยู่ครับ นี่ก็มีเก้าอี้ไว้สำหรับ ผู้โดยสาร เพื่อ รอขบวนรถครับ รู้สึกเสียดายเลยครับที่สะพานยังไม่เปิดให้ใช้บริการนะครับ จะได้ขึ้นไปดูย่านสถานีชุมพรมุมสูงน่าจะสวยครับ นอกจากจะมีสะพานแล้ว ยังมีปล่องลิฟต์ไว้สำหรับ ผู้สูงอายุและก็ผู้พิการด้วยครับ หันมาจากฝั่งสะพาน ตรงหน้าของเราครับกับตรงนี้เป็นอาคารของสถานีรถไฟชุมพร แห่งใหม่ ที่เตรียมตัวจะเปิดให้ใช้บริการในเร็วๆนี้ นี่อาคารยัง ยังไม่เสร็จเรียบร้อยครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามของสถานีรถไฟชุมพรนั้น ก็คือโซนของโรงรถจักรชุมพร เนี่ยครับโซน ฝั่งขวาทั้งหมดครับเป็นโซนของโรงรถจักรชุมพรหมดเลย ด้านในก็จะมีหัวรถจักรจอด standby ไว้อยู่ครับ ไม่ไกลมากจากอาคารใหม่ของสถานีชุมพร อันนี้เป็นอาคาร อาคารเก่าดั้งเดิมของสถานีชุมพรนะครับ ยังใช้ ยังใช้อยู่ครับใช้ในการขายตั๋วโดยสาร ผมซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ช่องจำหน่ายตั๋วจะมีอยู่สองช่องด้วยกัน เมื่อก่อนชานชาลาที่หนึ่งก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถง อของห้องจำหน่ายตั๋วและเป็นที่สำหรับคอยผู้โดยสารคอยรถไฟครับ หลังคาเก่าๆตรงนู้นนะครับ ยาวจนไปถึงขอบนู่นเลยครับ อันนี้กาลเวลาได้เปลี่ยนแปลงไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง จากสิ่งเก่าก็มาเป็นสิ่งใหม่ ตอนนี้ก็เป็นโฉมใหม่ครับ เป็นในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ นี่ยังไม่เรียบร้อยอ่ายังไม่สมบูรณ์ครับ ให้มาดูคร่าวๆก่อนนะว่าสถานีชุมพรนะอยู่ลักษณะเป็นยังไง เดินมาอีกหน่อยนี่ครับที่บอกไว้ครับ ก็คือโรงรถจักรชุมพร ด้านในก็มีหัวรถจักร จอด standby ไว้อยู่ เวลาเมื่อลงรถไฟมาแล้วครับก็จะมีทางลง ทางลงกับใกล้ๆ กับพนักที่ทำการพนักงานตรวจรถครับ ก็จะมี เลขเขียนอยู่ครับว่าตรงนี้ชานชาลาที่สาม ตรงนู้นไปชานชาลาที่สี่และชานชาลาที่ห้า ตรงนี้เป็นอาคารของพนักงานตรวจรถครับ มองย้อนไป ฝั่งชานชาลา ในย่านสถานีชุมพร ตอนนี้ยืนอยู่ระหว่างรางที่หนึ่งและรางที่สอง แบ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ลงราง ร่องรอยเก่ายังอยู่ครับ มีร่องรอยเก่า นี่คือรางที่หนึ่ง ใช้เมื่อสมัยก่อนครับ เดินมาอีกหน่อยครับตรงนี้เป็น ป้ายด้านใต้ของสถานีชุมพร ที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นที่ทำการรับส่งสินค้าของตัวสถานีชุมพร ซึ่งตรงนี้ ไม่ได้ใช้แล้วครับ เดินออกจากชานชาลาตรงนี้เป็นห้องน้ำเป็นสุขาชั่วคราว เดินไปตามทางครับก็จะเจอกับทางออกไปโผล่ตรง ช่องจำหน่ายตั๋ว อันนี้ทางไปชานชาลาครับ ที่เราเดินย้อนมา อาจจะมีทางบอกอยู่ครับ ส่วนใครที่ต้องการจะเอาสินค้าขึ้นรถไฟครับตรงนี้เป็น สถานที่ไว้สำหรับบริการรับส่งสินค้าของสถานีชุมพร เดินแป๊บเดียวครับจะถึง ด้านหน้าของตัวสถานี และช่องจำหน่ายตั๋ว ตรงนี้มีบริการตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ สำหรับจองตั๋วรถไฟ ซึ่งมีช่องจำหน่ายตั๋วเป็นทั้งหมดสองช่องด้วยกัน ส่วนนี้คือตารางเดินรถของสถานีรถไฟชุมพร หากหากท่านต้องการดูครับสามารถกดพอสแล้วก็ค่อยๆดูได้ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ก็แค่มาอัปเดตความคืบหน้าของสถานีชุมพรให้ทุกๆท่านได้เห็นกัน ว่าสถานีชุมพรนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมาครับ จะได้เห็นบรรยากาศ ของที่นี่กัน หากชอบก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามช่องตามารถไฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็จากลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ข้อมูลผิดพลาดหรือน้อยไปมากไปหรือยังไงผิดถูกยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จากลากันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ